ฉันเอาฝั่งซ้ายจ้ะ
ฝั่งซ้ายนะ มาดูกัน เอาอันนี้ไปเป็นรางวัลนะจ๊ะ เสียงใหม่
โหยอะไรวะเนี่ย ลูกนี้ฉันเก็บตังค์100ไปซื้อข้าวกินดีกว่า
หวานเจี๊ยบ มาครับ คนต่อไป
นี่จ้ะ ทั้งเนื้อทั้งตัว ป้ามีอยู่แค่นี้แหละ ขอให้โชคดีทีเถิดสาธุ
ป้า เลือกเลยนะจ๊ะมีคนรออยู่เยอะแยะเลยไหมเนี่ย ว้าว
งั้นเอาฝั่งขวานะจ๊ะ
ฮะ ฝั่งขวานะ
จ้าจ้ะ
<laughs> เลือกฝั่งขวานะ มา ไม่ถูก นี่ เอาอันนี้ไปเป็นรางวัล
คุณคะ อย่าทำป้าแกเลยนะคะ ป้าแกแก่แล้วอะค่ะ
ก็ได้ อ่ะงั้นเสร็จแล้วป้าไปไหนก็ไปไป อ่ะเชิญตาต่อไปเลยจ้า
พ่อหนุ่ม ป้าขอเปิดอีกครั้งได้ไหม ป้าจ่ายไปต้อง100นะ ป้าได้เปิดครั้งเดียวเอง
ไม่ได้หรอกป้ามันต้องเป็นไปตามกติกาสิแต่ถ้าป้าอยากเล่นใหม่เนี่ย เอามาอีก100
แต่นั่นมันเงิน100 บาทใบสุดท้ายของป้าแล้วนะ ป้าไม่เหลือเงินสักบาทหนึ่งแล้วเนี่ย
น่าสงสารจังเลย แต่ใครใช้ป้าไม่เล่นล่ะไม่มีใครบังคับป้าดิ
ก็เงินรางวัลมาหลายหมื่นนี่ใครมั่งจะไม่อยากได้ล่ะ
ป้าคะ หนูให้ป้าค่ะ ป้าไม่ต้องมาเสี่ยงโชคแล้วนะคะ ป้าเอาไปซื้อข้าวกินนะคะ
โธ่แม่หนูใจดีจริงๆเลยป้าขอบใจมากนะขอให้หนูโชคดี
ไม่เป็นไรจ้ะป้า
<laughs> คุยกันเสร็จหรือยังจ๊ะถ้าแล้วไปไหนก็ไปเลยป้าคนต่อไปเข้ามาเลยจ้า <laughs> เลือกเลยจ้ะน้องสาวคนสวยและรวยมากซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ฝั่ง ซ้ายค่ะ
เอาฝั่งซ้ายนะ <laughs> เอาฝั่งซ้ายนะ
โห
ไม่ถูก
อะไรอะทำไมไม่มีใครได้เงินเลยอะ
เอารางวัลนี้ไป
เอ้ย เดี๋ยว ฉันขออีกรอบแล้วกัน
ขออีกรอบ <laughs> อีก100
เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบไม่มีเงินซื้อข้าวกินนะดีนะนางหนูมันให้เงินคืนมา
ทำไมถูกอีกแล้ว ไม่ถูกอีกแล้ว <laughs> เอาฝั่งไหนดีนะ ฝั่งไหนดีนะ
ขวาค่ะ
ขวา <laughs> เอาฝั่งขวานะ เอาฝั่งขวานะ เรามาดูกัน เฮ้ยชุบ ชุบ <laughs> เอาไม่ถูกอีกแล้ว
ที่แท้ มันก็เล่นไม่ซื่อนี่เองมีหน้าล่ะถึงไม่มีใครเปิดถูกเลย แบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว นึกออกแล้ว นางหนูนางหนูเองเล่นไปน่ะเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ถูกหรอก
อ้าว ป้าหมายความว่ายังไงอะ
ก็ไอ้นี่มันโกง
ว้าย ป้า ทำไมป้าพูดอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าเองไม่โกงอ่ะเองก็ให้ป้าเล่นอีกรอบหนึ่งตี
<laughs> เฮ้ยซุปซุป จัดไป
ป้า
เองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวป้าเอาเงินคืนให้เอง
มั่นใจขนาดนั้นเชียว <laughs> อ่ะ เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้าเอาฝั่งไหนนะเอาฝั่งไหนนะ
เอาฝั่งซ้ายจ้ะ
เอาฝั่งซ้ายนะ ซ้ายนะ
เดี๋ยว เอาฝั่งขวาดีกว่า
อ่ะเปลี่ยนขวานะเปลี่ยนเป็นขวานะ
เดี๋ยว เอาฝั่งซ้ายดีกว่า
โอ๊ยป้า จะซ้ายจะขวาเนี่ยโหเลือกหลายทีงงหมดแล้วเนี่ยอย่างงนะ
เอาซ้ายก็ได้
เอาฝั่งซ้ายนะเอาฝั่งซ้ายนะ มา
เดี๋ยว เอาฝั่งขวาดีกว่านะเอาเปิดเลยเปิดเลยเย้
เอาป้า
เราได้เงินแล้ว
ป้าเก่งมากเลยอะ
เดี๋ยวเราเอาไปแบ่งกันนะนางหนู
เดี๋ยว
ไปนางหนู
ป้ามานี่หน่อยก่อนป้า โอ้ย พลาดยังไงวะเนี่ย แล้ว เงินหลายหมื่นอ่ะเฮ้ยพวกแกทำไมถึงพลาดนี้วะ
ฉันไม่ได้พลาดนะพี่ พวกฉันก็ทำตามแผนหมด พี่นั่นแหละที่พลาด
ใช่ พี่พลาดเอง แล้วพี่จะมาโทษความผิดให้ฉันไม่ได้นะ
โอ้ย ก็ใครจะไปรู้อ่ะว่าจะป้าซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ย โอ้ยอุตส่าห์หลอกก็มาได้อ่ะแต่เสียเงินหมดเลยมันดูดิเนี่ยดูดิเนี่ยโอ้ย
หนูเราแบ่งกันคนละครึ่งนะ
ป้าเก็บไว้เถอะ ป้าโชคดีเสี่ยงโชคได้อะป้าก็เก็บเอาไว้เลย
ป้าไม่ได้โชคดีหรอก แค่ป้ารู้กลโกงของพวกมัน
ป้าหมายความว่ายังไงจ๊ะ
ก็พวกมันน่ะโกงเราก่อน หนูสังเกตไหมที่มันเคาะฝากล่องน่ะมันบอกลูกน้องมันน่ะให้สลับเงินไปฝั่งที่เราไม่ได้เลือก
จริงเหรอคะมิน่าล่ะ ถึงไม่มีใครเปิดเจอเงินเลยอะ
คนอย่างพวกมันต้องโดนเราหลอกแบบนี้แหละ
จริงค่ะ สมน้ำหน้า
เอางี้ได้เงินมาตั้งหลายหมื่นแล้ววันนี้เราไปฉลองกันหนูอยากกินอะไรบอกมาเดี๋ยวป้าเลี้ยงเอง
แหมป้า พอรวยแล้วเนี่ย ใจปั้มเลยนะ
เอาก็หนูมีน้ำใจกับป้าก่อนนี่ป้าก็ต้องมีน้ำใจกับหนูเหมือนกัน
ถ้างั้นเราไปกินชาบูดีไหมป้า
ไปสิไป
ไปค่ะ
ไป